น้าเบียร์88สวัสดีครับผมวันนี้นะมีรอกมือสองญี่ปุ่นเข้ามานะครับ ก็ตอนนี้เริ่มสั่งแล้วนะครับ เริ่มสั่งเริ่มกลับมาทำแล้วนะมันก็จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆ อาทิตย์หนึ่งก็ 2 ตัวบ้าง 5 ตัวบ้าง 10 ตัวบ้างก็แล้วแต่บางอาทิตย์ว่าอาทิตย์ไหนสั่งมาเยอะมาน้อยนะครับ มันก็เริ่มทยอยกลับมาแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ทิ้งไม่ได้หายไปไหนนะครับจากวงการมือสองนะก็ยังกลับมาทำเรื่อยๆนะมือหนึ่งก็ยังขายอยู่นะครับ เอาตัวแรกมาก่อนเลยมาวันนี้มาแค่ตัวเดียวนะครับ AXIS100 นะตัวนี้เป็นตัวก่อนคาร์ดิฟนะครับ AXIS100 นะสภาพก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตัวนี้ Made in Japan เลยนะครับ หมุนขวาหมุนขวานะ ถ้ายอมรับในสภาพพวกนี้ได้นะ ก็โอเคนะครับ รอกใช้งานได้ปกติเลย หมุนลื่น test แล้วระบบหน่วงจะเป็นเม็ดลานะครับ รอบนี้รอบจะเป็นรอบ 5 นะครับ รอบ 5 นะครับ ลื่นนิ่งเงียบนะฮะ เบรกก็แน่นนะ ถามว่าถ้าเบรกกระเด้าทำไงครับนะ มีน้ำมันจาระบีขายนะสำหรับแบบทาผ้าเบรกโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็รอกก็ใช้งานได้ปกติไม่ขึ้นมือนะ ตัวนี้ไม่ขึ้นมือครับ ลื่นตัวเกียร์ซ้ายขวาปกติเห็นไหมนะครับ ก็ราคาก็ไปเลยครับผม 2,000 บาทนะ 2,000 บาทจะส่งฟรีรวมส่งให้เลยครับ 2,000 บาทรวมส่งให้เลยนะถ้าโอเคนะครับ นี่นะบอกเลยว่าตัวนี้บอกกำไรนิดเดียวมีกำไรนิดเดียวนะ ถ้าสนใจรับได้ก็จัดไปครับผมตามนี้เลย